ด้วยฮะ บอกเลย ด้านหน้าเลยหนุ่มๆ นี่รู้แล้วว่าอยู่ทีมใคร อยู่ทีมป๊อปแน่นอน พี่พี่แทบจะไม่กล้ากินไข่เจียวแล้วนะ <laughs> แล้วตอนท้ายทำร้ายจิตใจมาก เดี๋ยวให้ไมค์น้องๆหน่อยนะฮะเป็นไงแล้วก็พี่หยวนด้วยอ่ะพี่หยวนครับอ่ะขอเสียงให้ผู้กำกับของเราหน่อยเร็วอุ้ยจะบอกว่าสนุกมากแล้วก็เดินเรื่องไว story เร็วมาก เป็นยังไงหนุ่มๆฮะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ recap ใน อี พี หนึ่งที่แต่ละคนชอบหรือว่ามีความประทับใจยังไงบ้าง ไล่เรียงมาก่อนเลยแม็กจะโดนแกล้งเยอะเหมือนกันนะนี่จะทีมแม่ยกแม็กแล้วนะเนี่ยเป็นไงบ้างมีฉากไหนของแม็กที่แม็กรู้สึกว่าเฮ้ยใน อี พี นี้แล้วประทับใจยังไงบ้างฮะ
เอ่อแม็กน่าจะชอบฉากเปิดตัวนะ
อืม
ใช่ฉากที่หลับอยู่ใช่เพราะฉากนั้นแสงสวยมาก
โอ้ภาพสวยจริง
ใช่
แล้วไม่ชอบคนข้างๆเลยเขาแกล้งเราตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะ
อันนี้แกล้งบ่อยเกินอันนี้แกล้งทั้งในจอทั้งนอกจอเลยคนเนี้ย
อืม
ไม่ไหวแต่ถ้าในเรื่องเท่าที่เห็นกันก็คือฮีโร่คือแกล้งแบบว่าสารพัดนะฮะทุกคนคิดว่าไงทุกคนอยู่ฝั่งใครฮะอยู่ฝั่งใครป๊อปหรือฮีโร่
ทีมใครฮะ แม็กเขาโยนมาขนาดนี้แล้วออกัสพี่ให้เวลาในการแก้ตัวหนึ่งนาทีมีอะไรอยากจะแก้ตัวกับแม่ยกเขาบ้างอะ
ขอโทษ
คำเดียวเลยเหรอไปแกล้งอะไรเขาขนาดนั้นเราอะในในในตอนเนี้ย อี พี แรกเนี่ย
ครับ
ฉากไหนบ้างที่แบบเฮ้ยรู้สึกเมาเบื้องหลังให้ฟังหน่อย
จริงๆก็เอ่อชอบฉากครอบครัวฝั่งเขาที่เรามาแอบดูอะมันดูแบบดูลำบากจริงอะดูเศร้าใจอะ
อ่า
<laughs> ใช่แล้วก็ทุกคนครับทั้งพ่อแล้วก็คุณนายเจี๊ยบเนาะแล้วก็ทุกคนอะ
ครับ
เล่นออกมาได้ดูแบบลำบากจริงๆอะไรเงี้ยดูแล้วเศร้าอะไรเงี้ย
เราก็ลำบากเลยเราไปแอบอยู่หลังต้นไม้แล้วเนาะ
ใช่หลบเนียนมาก
ถามคำถามเดียวตอนพี่ดูก็คือไม่เห็นเขาใช่ไหมไม่เห็นเขาจริงๆใช่ไหมแกล้ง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 ไม่เห็นเอาจริงๆเห็นเหรอ
จริงๆจริงๆก็ไม่เห็นฮะโดนโดนกล้องบังโดนพี่การโดนกล้องบังโดนอะไรบังหมดละ
เออแล้วเขาแกล้งกันตัดอะไรบ้างนะตัดรองเท้าตัดเชือกรองเท้า
มีไม่ตัดรองเท้าเลยฮะไม่ใช่ตัดแค่เชือกตัดทั้งรองเท้าเลยกรีดเลย
เออ
กินไส้ซาลาเปา
อืม
บีบบีบบีบสีทิ้ง
สีด้วย
สมัยก่อนตอนเด็กอะคือสีน้ำมันค่อนข้างแพง
อืม
เออใช่
แล้วก็มีมีอะไรอีกฮะฉีกการบ้าน
ฉีกกันบ้าง
แคปหน้าจอส่งครูเอาส้มถูก
ถูถูอะไรนะ
ไม้บรรทัด
สารพัดจะแกล้งไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมาอะไรฮะ เออช่วยชอบเนาะทุกคนจำได้หมดเลยอ่ะเป็นนิวเยียร์บ้างฮะนิวเยียร์ recap ให้พี่ฟังหน่อย ฉากไหนที่นิวเยียร์เขาเปิดตัวเท่ๆ cool ๆเหมือนกันเนาะเป็นไงบ้างของเราฉากไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
ประทับใจ
ของผมผมรู้สึกว่า นี่ใช่ผมเหรอ
ทำไมอ่ะ
คือแบบตัวผมเนี่ย ยังคิดแบบตอนตอนเล่นจริง ๆอ่ะ
ครับ
ผมยังคิดอยู่เลยว่าแบบ ผมจะเล่นออกมาดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือกังวลแล้วก็กดดันด้วย ใช่
แล้วตอนนี้ตอนนี้หายกังวลหายกดดันไหม
ตอนนี้ภูมิใจครับ <laughs> ภูมิใจมาก รู้สึกภูมิใจ
แฟนๆน้องเล่นดีไหมฮะ เป็นไงชื่นใจแล้วทีนี้ เล่นได้เอาเล่นเล่นได้เล่นได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นดี เล่นได้หล่อ
เล่นได้หล่อมากเล่นดีด้วยเล่นดีด้วยเออเจอแล้วครับเจอเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เมื่อกี้ผม <laughs> หันไปถามพี่หยวนพี่หยวนผมไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ
พี่เห็นอยู่
อ๋อเห็นฉากไหนฮะ
มีก็เห็นฉากที่นั่งอยู่ในห้องเรียนไง
อ่า
recap หน่อย recap หน่อยของเราฉากไหนบ้างคิตตี้
อ่ะ ฉากที่โดนล้อว่าคิตตี้จริง ๆ มันมีต่อจากนั้นนะ ต้องให้ทุกคนไปดูใน วี ที วี อ่ามีต่อจากนั้นบอกเลย ไม่อยาก spoil ไง
ขายของเก่งๆเนาะ
<laughs>
ก็คือมี uncut ต่อจากนั้น
ถูก
เขาเรียกยังไงนะแม็ก
ตัดแบบว่า Exclusive ฮะใช่ให้มันแบบว่าจำกัดเวลานิดนึงใช่ถ้าเกิดว่าอยากดูเต็มๆความจริงมันมีหลายฉากนะที่แบบว่ามันมีลงรายละเอียดกว่านั้นก็ไปดูกันได้อาจจะเห็นการแกล้งเพิ่มเติมก็ได้จริงๆอ่ะ
มีมีมากกว่านี้เหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
อ่าอันนี้คือซีรีส์ในเวอร์ชันที่เราอยากจะเห็นเดี๋ยวไปมีเวอร์ชัน uncut อีกด้วยเฮ้ยพี่ขอนิดนึงของเจอเขาเรียกเราคิตตี้พี่ให้เวลาเอาคืนถ้าตั้งฉายาให้เขากลับเรียกเขาว่าอะไร
Only แฟน
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
เขา
ไม่
คือเขาให้ตั้งฉายากลับนะให้จีบกันนะตั้งฉายากลับนะ
เอ้ย
อุ๊ยอ่ะช็อตเลยเขาเรียกเราคิตตี้เราเรียกอะไรดี
คิดไม่ออก
<laughs> ยังนึกไม่ออกอ่ะงั้นให้เป็นกะไม่ตอบแปลว่าอะไรนะฮะแปลว่ายอมรับ
อุ้ย หน้าอย่างผมเนี่ยนะคิตตี้
เออใช่ไหมนิวเยียร์คิตตี้ไหม
ทุกคนเขายืนยันแล้ว ว่าคุณเป็นคิตตี้ครับ คุณต้องยอมรับนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องยอมรับ
เจอต้องตามนั้นแล้วฮะเจอต้องคิตตี้แล้วแต่เดี๋ยวให้เจอไปเฉลยเอาไปเฉลยในโซเชียลของตัวเองก็ได้นะว่าถ้าให้ตั้งฉายานิวเยียร์สักหนึ่งประโยคหนึ่งคำเนี่ยเรียกว่าอะไรแล้วกันเนาะ
ได้เดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนไปรวบรวมสิ่งที่รู้ความลงความลับ เดี๋ยวผมจะมาเกลาให้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
อุ้ยเมื่อไหร่ดี
วิให้เวลาคิดหน่อยสิ
ให้เวลาน้องคิดหน่อย ให้เวลาคิดหน่อยอาแปะโป้งไว้ก่อน ให้เวลาคิดไว้ก่อนพี่ไปทางพี่หยวนนะฮะ พี่หยวนครับ อี พี แรกออกมาเมื่อกี้โอ้โห หลายคนกรี๊ดกราร์ดเดินเรื่องไวและภาพสวยมาก เป็นยังไงบ้างในมุมของผู้กำกับในมุมคนทำพี่หยวนฮะ อี พี แรกออกสู่สายตาของทุกคนแล้วมีอะไรอยากเมาท์มอยพี่หยวน
ครับจริงๆแล้วเนี่ย อี พี แรกนี่เป็นอะไรที่ทรหดมาก เพราะว่าเวอร์ชันนี้เพิ่งตัดเสร็จเมื่อเช้า เป็นเป็นเวอร์ชันที่ต้องตัดให้มันสั้น
เมื่อเช้า
เพราะว่ามันต้องมีเวลาแค่ในการเล่าเรื่องแค่
ครับ
สามสิบหก นาทีฮะ ซึ่งมันสั้นกว่าที่เราไปดูในเวอร์ชัน original เวอร์ชัน original จะอยู่มีประมาณเนื้อหาประมาณ สี่สิบห้า นาที ทุกคนสามารถไปดูใน วี ที วี ได้ครับ แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ที่จะต้องเป็น วี ไอ พี ของอ่า วี ที วี เท่านั้นที่จะได้เห็น อันนั้นก็ ห้าสิบเจ็ด นาที ครับผมว่ามันก็จะยาวไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดว่าจะเอาครบรสจริงๆ ครบรสจริงๆนะฮะ
ครับ
ที่เล่าเรื่องครบจริงๆ ก็ต้องเป็นเวอร์ชันห้าสิบเจ็ด นาที เฉพาะ อี พี แรกนะฮะ อี พี อื่นก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีประมาณนี้ครับผม
ซึ่งมากกว่าที่เราดูตั้ง ยี่สิบ นาที นี่แสดงว่ามีหลายฉากมากเลยนะฮะที่เรายังไม่เห็น
ใช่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 โดนโดนโดนตัดตัดทอนไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้วยเวลาที่จะถูกจำกัดในในโรงด้วยครับผมครับผมฮะ
ครับ อ่ะถ้าแฟนๆ อยากดูต่อห้ามพลาดนะฮะ แบบเวอร์ชัน uncut ที่ วี ที วี แล้วก็ทุกวันอังคาร สองทุ่มนะครับ อย่างที่แม็กบอก อาจจะเห็นออกัสแกล้งอะไรแม็กอีกก็ได้ฮีโร่เขาร้ายไง ใช่ไหมเข้าใจแล้วทำไมรักร้ายนายเสพติดเนาะ